สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดพิมพ์ใหญ่ A หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สวยแล้วก็ เรียกได้ว่าเข้มขลังอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผมสวยจริงนะครับองค์นี้ กล่องเดิมพร้อมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาปี 39 เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างดีจริงๆนะครับรุ่นนี้ พิมพ์พระที่สร้างมีด้วยกันทั้งหมด4พิมพ์นะครับคือเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางแล้วก็เตารีดพิมพ์ใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งพิมพ์นะครับก็คือ กิ่งเฉลิมพลนะครับผม ก็มี4พิมพ์นะครับเนื้อที่สร้างมีด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคและ เนื้อทองคำ กระไหล่เงินกระไหล่ทองไม่มีสร้างนะครับทองแดงทองเหลืองก็ไม่มีสร้างนะครับ องค์นี้ก็เป็นนวะพิมพ์ใหญ่นะครับผม แล้วองค์นี้สวยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ หยิบออกมารีวิวให้ชมนะครับผม พระองค์นี้แบบได้แบบโซนเนื้อเข้มนะครับแล้วก็ ผิวเนี่ย ดีนะครับผม นี่พระองค์นี้นี่เข้มปึ๊ดเลยนะครับ พิมพ์พระก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็น เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผม พิมพ์ใหญ่ A หัวจะแหลมนะครับ เขาไม่มีสร้างพิมพ์ B พิมพ์ C อะไรนะครับ สำหรับรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับจะเป็น พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เดียวนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้3 วัน 3 คืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นอง วัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกมีเกจิ คณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับผม อาทิเช่นหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะหลวงพ่อพรหมวัดพลานุภาพนะครับ เกจิดังๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าปลุกเสกเนี่ยเป็นร้อยรูปนะครับผม ตรงนี้ก็สวยเลยนะครับผิวดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบเหลือบๆนาคนะครับผม มีกระแสนาควิ่งแดงๆนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ตรงนี้ก็มีนะครับ พระรุ่นนี้ผสมเหล็กน้ำพีนะครับผม เหล็กน้ำพีเนี่ยก็จะเป็นของทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆได้เช่าไปเลี่ยมทองนะครับจะแบบ เข้มขลังแล้วก็สวยมากนะครับพระเป็นพระหล่อนะครับผม พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์ มีหลุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระแบบละเอียดกันนะครับ บัวหล่อ เต็มนะครับ หัวเข่าเต็มหัวเข่าเต็ม นิ้วเท้านิ้วมือนะครับเส้นต่างๆดูที่หน้าตานะครับองค์นี้เป็นไงบ้าง มีเนื้อเกินที่หน้าผากนะครับ ซ้ายขวาหล่อเต็ม ด้านข้างหล่อเต็ม ด้านข้างหล่อเต็มนี่ยังมีกระแสนาค ข้างๆนี้ด้วยนะครับ พระก็จะหนานะครับเพราะว่าเป็นเตารีดหล่อ เป็นพระหล่อก็ต้องมีการตัดช่อใช่ไหมครับนี่มีคราบเหล็กน้ำพีนะครับนี่คราบเหล็กน้ำพีอันนี้ไม่ใช่สนิมพระนะครับผม พอตัดช่อตรงนี้เสร็จนะครับเนี่ยเราจะเห็นรอยช่อนะครับช่างก็จะ ทำการแต่งด้วยหินเจียนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยง มีทุกแนวนะครับไม่ฟิกนะครับว่าจะต้องเป็นแนวไหนนะครับผม อยู่ที่ว่าจังหวะช่างเนี่ยเขาจะหยิบมาแต่งแนวไหนนะครับ จังหวะนั้นเลยนะครับผม ที่ด้านหลังนะครับ องค์นี้นี่ก็เส้นสายนะครับค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับที่เห็นด้านหลังเป็นเส้นๆอะไรแบบนี้เนี่ย องค์นี้เนี่ย ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้แต่งตะไบด้านหลังนะครับ เส้นสายเนี่ยเกิดมาจากแม่พิมพ์นะครับผม เนี่ยที่เห็นเป็นเส้นๆทั้งหมดนี้นะครับ มีตำหนินะครับที่หลุมเล็กๆตรงนี้เนี่ยที่2นาฬิกา เส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้นะครับ นี่มีคราบเหล็กน้ำพีนิดหน่อยนะครับตรงนี้ ต่อโค้ดไปเนี่ยข้างในแดงเลยนะครับเพราะว่า เป็นพระเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่ก็จะ เป็นโลหะ9ชนิดนะครับหล่อหลอมรวมกันนี่บิดเราก็จะเห็น2เส้นนี้นะครับบิดดูนะครับ คมๆนะครับผม คราวนี้มาดูกันที่โค้ดองค์นี้นี่ต่อโค้ดได้สวยเลย นี่นะครับ ชัดจริงนะครับหลวงพ่อทวด วัดช้างให้28ธันวาคมปี39แล้วก็โค้ดเถาะมหาพรหม เรียกได้ว่า องค์นี้เนี่ยเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับเป็นโค้ดองค์ครู ได้เลยนะครับผมเพราะว่า ต่อโค้ดชัดทุกตัวนะครับผม เป๊ะเลยนะครับ ข้างในตรงนี้นี่ก็กระแสแดงเลยนะครับผม เป็นพระที่เรียกว่าเจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดีนะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกปี05ก็หลักแสนหลักล้านไปหมดแล้วนะครับเราก็ใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ มีในสารระบบของวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับ มีการจัดสร้างชัดเจนมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทย ก็เรียกได้ว่าเป็นพระยุคกลางที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับ เตารีดรุ่นนี้นะครับผม อนาคตนี่ก็น่าจะแพงกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับอนาคตเนี่ยน่าจะไปหลายหมื่นนะครับผม เนื้อเงินเนี่ยก็อาจจะข้ามแสนได้นะครับเนื้อทองคำก็อาจจะข้ามล้านได้นะครับเพราะว่า ราคารุ่นนี้เนี่ยนะครับขยับขึ้นมาโดยตลอดนะครับผม ถ้าเศรษฐกิจดีๆจังหวะดีๆเนี่ยผมว่าพระรุ่นนี้ไปไกลนะครับเพราะว่า รูปทรงสวยงามพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีเนื้อหามวลสารดีแล้วก็ชัดเจนทุกอย่างนะครับผมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ก็นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับจะเช่าไป ใช้นะครับไปเลี่ยมทองสวยๆนะครับ องค์นี้นะครับเนี่ยผมลองนี่ วางให้ดูก่อนนะครับนี่ถ้าอยู่ในทองเนี่ยวิ้งแน่นอนนะครับผม ถ้าอยู่ในกรอบทองนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใด สนใจนะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 18,500 บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ